สวัสดีครับอยู่กับผมแดนชัยโฮซิงครับวันนี้มาเราอยู่กับคลิปที่3นี่ครับตัวนี้ครับ ตัวใหญ่มากเลย แย่มาเลย โอ้หล่นมาแล้วหล่นมาแล้วอุ้ยหล่นมาสองตัวหล่นมาสองตัว สองตัวครับ อีกตัวหนึ่ง อ๋อ นี่ หล่นมานี่อีกตัวหนึ่งครับนี่ กวางกีครับ นี่ตรงนี้ตัวหนึ่งครับ ใบไม้ขยับเนี่ย ได้มาแล้วครับ ใส่ขวดครับ โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้ครับโอ้โห ครับดู4 ตัวครับ ใส่กระป๋องครับ โอ้ นี่แค่แหย่แค่บางส่วนนะถ้าผมแหย่หมดต้นมันจะได้เยอะขนาดไหนเนี่ย นี่ก็ยังมีอีก เดี๋ยวผมแหย่กวางซงเอาผมแหย่กวางซงลงมาก่อน เห็นเนี่ยตัวใหญ่มากเลย อยู่เตี้ยๆเลย แหย่ก่อน ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะ นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหตรงมาเป็นตี้เลย โอ้โห โอ้โหหล่นใส่หัวเลยตัวนี้ โอ้โหตัวแม่สองตัว ตัวผู้ตัวหนึ่ง นี่ตัวผู้ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ กล้องผมโฟกัสให้ไป โอ้โหนี่ เชี่ย เก็บก่อนครับ โอ้เล็บคมเล็บคม โอ้ได้มาแล้วครับ4 ตัว ตัวเมียเยอะครับวันนี้ โอ้โหเกาะมือ เล็บคมมากเลย แล้วก็จะปล่อยโอ้ตัวนี้เกาะปล่อยเลย ก็ป่องไปใกล้ๆก่อน ถ้าไม่ดี ผมแย่ตัวหนึ่งมันหล่นมาเป็น10เลย ตัวที่มันหล่นมาหลังๆนะมัน เป็นตัวที่ผมไม่ได้ต้องการนะเป็นพวกกวางตัวน้อยๆหรอเป็นกวางกี้นะ เนี่ยใช้ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูทีหลังว่ามันได้เยอะแค่ไหนเดี๋ยวปิดคลิปก่อน